iPhone หก เอส ถูกปรับสถานะให้เป็นผลิตภัณฑ์ Vintage แล้ว Apple เพิ่มชื่อ iPhone หก เอส เป็นผลิตภัณฑ์รุ่นเก่า โดยผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ชื่อว่าผลิตภัณฑ์แบบ Vintage เป็นผลิตภัณฑ์ที่ Apple หยุดการจำหน่ายไปแล้ว ห้า ปี แต่ไม่เกิน เจ็ด ปี โดยผู้ใช้ผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าค่ะ ยังสามารถนำเครื่องไปซ่อมที่ Apple หรือศูนย์บริการตัวแทนได้ หากที่ศูนย์ซ่อมยังมีอะไหล่เหลืออยู่ iPhone หก เอส ค่ะ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า และก็ยังคงขายมาต่อเนื่องในปี สองพันสิบแปด โดยในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้ค่ะ Apple ได้เพิ่ม iPhone หก เอส Plus เป็นผลิตภัณฑ์ Vintage และเพิ่งเพิ่ม iPhone หก เอส นะคะ เข้ามาในรายชื่อในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ค่ะ iPhone หก เอส นะคะมาพร้อมชิป เอ เก้า และปรับปรุงวัสดุตัวเครื่องใหม่ให้มีความแข็งแรง ทนทาน หักงอได้ยากกว่าตอน iPhone หก และ iPhone หก เอส และยังเป็น iPhone รุ่นแรกค่ะที่ใช้ ทรีดี Touch และเป็น iPhone รุ่นสุดท้ายค่ะที่ยังใช้ช่องหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร นอกจาก iPhone หก เอส แล้วค่ะ Apple ก็ยังได้เพิ่มชื่อ Mac mini รุ่น สองพันสิบแปด เป็นผลิตภัณฑ์ Vintage เช่นกันค่ะ ไหนใครยังเก็บรุ่นนี้ไว้อยู่บ้างคะ